เลอรสค่ะหนึ่งห่อสามสิบห้าบาทสามห่อหนึ่งร้อยบาทนะคะเจ้ยภูมิใจมีมีสองเส้นเส้นเล็กแล้วก็เส้นหมี่ค่ะ เส้นเล็กเส้นหมี่นะคะ เหมือนยกก๋วยเตี๋ยวเรือมาไว้ที่บ้านเราเลยค่ะใครทำก็แซ่บไม่ต้องปรุงรสเพิ่มนะคะในหนึ่งห่อจะมี ซอสเนี่ยค่ะสองห่อไว้สำหรับทำน้ำซุปนะคะ กระเทียมเจียว กะทิอีใสกะทิ นี่กะทิผงกับมี่ค่ะทุกห่อจะมีมาแบบนี้นะคะมีทั้งเส้นหมี่และเส้นเล็กค่ะเจ๊ภูมิใจนำเสนอเส้นเล็ก <laughs> อันนี้ได้หลายเด้อต้มออกมาแล้วได้เยอะเลยค่ะ มามากินกันมาที่นี่พี่น้อง ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะไม่ได้ปรุงเพิ่มนะคะ สำหรับ กินเบิร์ดหลายห่อละนี่ เส้นเล็กเหนียวนุ่มค่ะเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเลอรสค่ะ อืม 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 เส้นต้มแค่ห้าวินาทีแซ่บโหลด รายละเอียดการสั่งซื้อ ก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสนะคะก็จะให้ไปตรงคอมเมนต์ค่ะ แซ่บ อืม มากหลายเอาปกติไม่ชอบกินเส้นเล็กเลยนะคะแต่เส้นของเลอรสคือเหนียวนุ่ม อืม อืม เส้นเล็กเนี่ยเจอสิเอามาลวกกินตะกับอันตำบักฮวงเด้อบ่บ่เคยกิน บ่แม่นว่าบ่เคยกิน ตั้งแต่เปิดเพจมานะบ่เคย